วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Monster Beef เตอร์มาเสิร์ฟแล้วนะนี่ล็อบอันนี้ก็คือส่วนของ Striploin A ห้า นะครับ เป็นคาโกชิมะทั้งคู่เลยส่วนไก่ทอดเกลือ เป็นเนื้อกระทะร้อนซอส Monster สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะ และนี่คือรายการรีวิวอาหารที่ละเอียดที่สุดเหมือนคนดูได้มากินเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Monster Beef นะครับ อยู่แถวแถวเกษตรนวมินทร์ปักพิกัด จี พี เอส แล้วขับตามมาได้เลย วันนี้เรามาเป็นวันธรรมดาตอนกลางวันไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์จ่ายเงินกินเองที่ราคาสูงสุดนะฮะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสุทธิจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นิดๆนะฮะ ซึ่งที่นี่นะครับก็คือจุดเด่นของเขาคือเป็นบุฟเฟ่คาโกชิมะวากิว A ห้า นะครับที่มีส่วนของ ribeye แล้วก็ striploin ให้สั่งได้ไม่อั้นนะครับแล้วก็ lobster เนี่ยในราคานี้จะมี หนึ่ง ตัวนะครับแต่ว่าถ้าสมมติอยากได้ lobster ไม่อั้นเพิ่มอีก สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสุทธิจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะครับก็สามารถสั่ง lobster แล้วก็ wagyu A ห้า ได้ไม่อั้นเลยนะฮะอย่างแรกเนี่ยพอเข้าร้านมานะโซนที่จอดรถเนี่ยกว้างขวางแล้วโต๊ะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะมีเตาที่เป็นแบบนี้อ่าเป็นการปรับไฟได้แบบนี้มีที่คีบสำหรับปิ้งย่างให้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีน้ำจิ้มสำหรับจิ้มเนื้อน่าจะนะฮะแล้วก็มีพริกกระเทียมให้จานช้อนส้อมมาเป็นแบบนี้ และที่นี่นะครับเป็นร้านบุฟเฟ่ไม่กี่ร้านที่เครื่องดื่มของเขาจะเป็นแบบนี้ฮะมาเป็นกระป๋องนะครับข้อดีของเครื่องดื่มที่มาเป็นกระป๋องแบบนี้ มันจะรักษาความซ่าไว้นั่นเองนะฮะมีเกลือต่างๆให้นะฮะแล้วก็มีพริกไทยเราสามารถแบบโรยเกลือพริกไทยกับเนื้อ A ห้า แบบนี้ได้เลยพอมาถึงเนี่ยทางร้านเขาจะมาสอบถามว่าเราทานราคาไหนนะครับแล้วเขาจะมี คิว อาร์ code มาให้เราสแกน แล้วสแกนเสร็จจะมีหน้าสั่งอาหารอันนี้ ถ้าเรา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า lobster แบบตัวเดียวไม่ต้องกดจิ้มในนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาให้เราที่โต๊ะนะครับก็จะแบ่งเป็นด้านบนจะเป็นเมนูแนะนำนะฮะแล้วก็เนื้อตรงนี้ก็คือสามารถกดได้นะต่อให้เขาเขียนว่าสอบถามราคาก็คือสามารถกดได้เลยนะฮะใบพายวากิวออสเตรเลียสันคอวากิวลิ้นวัวอาร์เจนตินาคารูบิเสือร้องไห้เนื้อเซอร์ลอยเนื้อน่องลายเนื้อโหนกนะฮะเนื้อหมักซอสพริกไทยดำซี่โครงแกะสันคอคุโรบุตะสันนอกเบคอนไส้กรอกอาราบิกิแซลมอนมีทั้งย่างทั้งซาชิมินะฮะกุ้งแก้วหอยเชลล์ hotate ที่เป็นหอยเชลล์ฮอกไกโดแบบใหญ่ๆนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะหมึกกระดองจริงๆมีกุ้งแม่น้ำด้วยแต่วันนี้หมดแต่ส่วนตัวเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วถ้าเรามากินบุฟเฟ่ต์เนื้อ A ห้า เราก็คงไม่ได้ชิมกุ้งแม่น้ำให้อยู่แล้วนะฮะก็ขออภัยด้วยมีผักต่างๆครับเอามาย่างกินแกล้มกับเนื้อได้แต่ส่วนตัวเนี่ยเวลาเรากินเนื้อ A ห้า เนี่ยเราจะไม่ได้ห่อผักแต่ถ้าเรากินเนื้อที่มันมี texture ให้เคี้ยวหน่อยนะมีมันๆเด้งๆอันเนี้ยกินกับผักได้มีกิมจิด้วยมี butterhead ไชเท้าดองเออเดี๋ยวอันนี้ต้องสั่งเพิ่มขนมปังกระเทียมไก่ทอดเกลืออ่ะเดี๋ยวเราจิ้มไปเลยแล้วกันเนี่ยเวลาจิ้มมันก็จะลงไปอยู่ในแบบนี้นะฮะนี่แล้วเราก็สามารถกดรายการรอส่งตรงนี้นี่เมื่อกี้อันที่เราสั่งไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดส่งรายการแบบนี้ได้เลยเรียบร้อยโอเคอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับรวดเร็วใช้ได้มีแก้วเป็นแก้วลักษณะแบบนี้แล้วก็มีหลอดให้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเดาซ่าแน่นอน ได้แก๊สเพิ่มในกระเพาะเข้าไปนี่อันนี้เนื้อมาแล้วนะฮะที่มาเสิร์ฟนี่อันนี้ก็คือส่วนของ striploin A ห้า นะครับเป็นคาโกชิมะทั้งคู่เลยส่วนนี้จะเป็น ribeye นั่นเองที่หนึ่งอันนี้คืออย่างละหนึ่งที่หมดเลยเดี๋ยวจะเริ่มจากเอานี้ลงนะฮะ ว้าวแล้วก็มาเอาอันนี้ลงครับ สวยงามเสียงชาของเขาและนี่ lobster มาเสิร์ฟแล้วนะนี่ lobster ก็จะไซส์ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ฝ่ามือของเรานั่นเองระหว่างรอเนื้อเนี่ยเนื้อเขาหั่นความหนากำลังดีนะที่จะทำปิ้งย่างแบบนี้นี่คือแซลมอนซาชิมิครับหนึ่งที่จะมาเป็นแบบนี้เอาผักอันนี้มาลองให้ด้วยเพื่อไม่ให้มันจ่อมไปในน้ำแข็งแน่เลยนะครับแล้วก็ป้ายวาซาบินิดนึงลายสวยนะตามที่เห็นนี้เป็นลายที่คนไทยชอบ นุ่มเด้งกลิ่นหอมของแซลมอนขึ้นมาใช้ได้อยู่กลับเนื้อเลยว้าวโอ้โหสวยงามใครที่เป็นสายย่างเนื้อเนี่ยจิ้มกับอะไรแล้วชอบความสุกประมาณไหนลองมาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปนะอยากรู้เหมือนกันว่าคนดูแต่ละคนเนี่ยสไตล์ไหนกันบ้างเนาะเนื่องจากไฟเขาแรงแบบนี้เลยอ๋อที่นี่พอเป็นเตาแบบนี้ข้อดีคือการคุมไฟได้นะครับแต่จุดอ่อนอย่างหนึ่งคือเราจะไม่มีกลิ่นหอมถ่านเข้าไปในเนื้อด้วยงั้นเดี๋ยวเราจะขอเริ่มต้นจาก striploin ก่อนเดี๋ยวเราจะใช้เกลือฮะเพื่อดึงรสชาติของเนื้อดั้งเดิมออกมามันไม่ได้ดึงรสชาติหรอกแต่เหมือนกับด้วยความเป็นเกลือมันไม่มีรสชาติอื่นมันเป็นมันเป็นเครื่องปรุงธรรมชาติอะอย่างอื่นก็ธรรมชาติเนอะน้ำจิ้มก็คือเอาของธรรมชาติมารวมกันเอาเป็นว่าช่างมันเถอะหิวแล้วเราจะเริ่มจากไม่จิ้มก่อนนะครับนี่เกลืออย่างเดียวเลยฮะ striploin อืมนุ่มแบบมีให้เคี้ยวนะไม่เป็น striploin แบบไม่ได้เป็นละลายไปในปากไม่ให้เคี้ยวแต่พอกัดเข้าไปเนี่ยความมันและหอมของมันเนี่ยมันฉีดกระจายออกมาในปากแล้วพอมันเป็นเนื้อคาโกชิมะที่เป็นเนื้อญี่ปุ่นอ่ะมันจะไม่ได้มีกลิ่นที่เป็นกลิ่นเนื้อชัดๆเหมือนเนื้อทางออสเตรเลียอะไรพวกนี้ถ้าแนวนั้นนะคนที่ชอบกินสเต็กกลิ่นเนื้อจะชอบแต่ว่าโดยส่วนตัวเราชอบเนื้อทางญี่ปุ่นแบบนี้อยู่แล้วด้วยแหละอันนี้เมื่อกี้ก็โรยเกลือเรียบร้อยแล้ว ribeye อืม ribeye อ่ะจะออกเป็นความเด้งสปริงมากกว่า ชอบเด้งให้สั่ง ribeye ถ้าชอบมีให้เคี้ยวนิดนึงมีแบบเหมือนเส้นของเนื้อเล็กน้อยนิดเดียวเท่านั้นนะเป็น striploin ครับแต่จริงๆนะผมว่าถ้าคนดูมากินก็จะสั่งทั้งคู่แหละเราคงไม่สั่งแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะปรุงน้ำจิ้มเข้าไปก่อนเขาให้น้ำจิ้มมาเดี๋ยวเราขอลองชิมอันนี้คือเขาให้พริกกระเทียมมาก็คือเราใส่ตามชอบมาลองดูว่ากินเนื้อ A ห้า กับน้ำจิ้มจะเป็นยังไงบ้าง อืมน้ำจิ้มเขาออกโทนหวานเบาๆไม่ได้หนักมากแต่พอใส่พริกกระเทียมเข้าไปมันทำให้มีความเผ็ดขึ้นมาช่วยได้นี่ครับ hotate แบบบิ๊กเบิ้มใหญ่จริงทุกคนนี่ใหญ่จริงถ้าเทียบกับมือเราซึ่งตอนนี้มือเราร้อน <laughs> ใหญ่จริงครับแล้วระหว่างนี้อ่ะ lobster อ่ะเอาน้องลงไป โอ้โหเสียงมันเหมือนเอาลงไปผัดเดี๋ยวชิมกิมจิ เหมือนจะหวานขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตัดด้วยเปรี้ยวผักกรอบเป็นกิมจิที่กรอบมากแล้วก็หอมหอมความเป็นกิมจิขึ้นมาเยอะไชเท้าดองครับกินเพื่อตัดเลี่ยนได้ อืมกรอบรสชาติดีสัมผัสแรกเข้าไปเป็นความหวานก่อนจากนั้นน่ะตัดด้วยความเปรี้ยวคล้ายๆกิมจิแต่กิมจิจะเปรี้ยวกว่าแต่ข้างในมันจะหวานแล้วมันมีความฉ่ำวาซาบิที่นี่จะไม่ได้เผ็ดขึ้นจมูกมากนะฮะก็จะมีรสชาติเค็มๆเล็กน้อยด้วยดังนั้นเนี่ยสามารถป้ายเยอะได้ นี่ lobster ฮะอีกนิดนึง ของโอ้โห hotate นี่ก็แบบสั่งได้ไม่อั้นนะทุกคนใหญ่จริงอะใหญ่มากนะคือตัวปกติมันต้องใหญ่ขนาดไหนอะเพราะปกติมันจะต้องมีปีกรอบๆด้วยอะโอ้โหฝาหนึ่งมันต้องใหญ่มากดูหน้าตาด้วยดูหน้าตาด้วยหน้าตาดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะวันนี้ <laughs> คือเราไม่รู้ว่าเราจะรีวิวได้กี่เมนูนะเพราะว่าร้านนี้เหมือนกับถ้าเรามากินราคานี้เนี่ยก็เป็นราคาที่เราแบบเน้นวัตถุดิบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะนี่โอ้โห hotate เดี๋ยวชิมแบบนี้ก่อนเลย อืมนุ่มนุ่มเป็นหลักมีเหมือนความเด้งขึ้นมาเล็กน้อยเด้งไม่ได้เยอะมากแบบเหมือนกับเป็น hotate ซาชิมิแต่ว่ามีความหวานข้างในด้วยเวลาเรากินเปล่าๆนะแล้วมันก็หอมการย่างขึ้นมาเดี๋ยวชิมกับซีฟู้ดเข้าไป อืมซีฟู้ดของเขามีเปรี้ยวเผ็ดแต่ไม่ได้เยอะขึ้นมามากแล้วด้วยรสชาติของซีฟู้ดอ่ะมันเสริมเหมือนดันความหวานของ hotate ขึ้นมาให้ชัดขึ้นไปอีกอืมซีฟู้ดเป็นเน้นเผ็ดแซ่บขึ้นมาเปรี้ยวเค็มเปรี้ยวนำเค็มหวานตามส่วนตัวนะเด็ดสุดคือเกลือ คือเป็นเนื้อแบบไม่ได้แนวอะไรในปากแต่มีความเด้งให้เคี้ยว lobster น่าจะได้มั้งกะเวลาไม่ค่อยถูกอีกนิดนึงแล้วกันฝั่งเปลือกนะเค นี่ lobster สีเปลือกเปลี่ยนทั้งหมดแล้วดังนั้นเอาขึ้นครับ lobster ขึ้นเนื้อเนี่ยต่อให้ความหนาระดับนี้แต่ก็อย่านานเกินไปนะถ้าอยากกิน medium นี่โถความ lobster เดี๋ยวขอเลาะก่อนผ่าครึ่งมาแบบเนี้ยทำให้เราเลาะง่ายนะเดี๋ยวลองดูว่าง่ายไหมง่ายครับเอาช้อนแบบแงะแซะออกมาจากเปลือกได้ไม่ต้องเปิดมือเลยนี่เห็นไหมความง่ายของการเอา lobster ออกมาเดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งอันนี้หน่อยหุ้ยเด้งเด้งมากมีความหยุ่นหยุ่นด้านนอกนะสปริงแต่ตรงกลางเด้งคือเนื้อ lobster แบบเนี้ยนะมันจะมีความคล้ายกับปูทาราบะด้วยนิดนึงแต่ปูทาราบะมันจะแบบเหมือนกับแน่นกว่านิดนึงแต่โดยรวมอาจจะคล้ายกันอันนี้เดี๋ยวเราจะกินเปล่าๆก่อนมีความหวานอยู่ในตัวของเขาแต่ความหวาน lobster มันจะเป็นความหวานแวบขึ้นมาแวบนึงนะแล้วเดี๋ยวมันจะตัดด้วยความกลิ่นเค็มๆของ lobster นิดนึงอ่ะสายซีฟู้ดฮะ กินกับซีฟู้ดอะโอเคมันได้ความแซ่บแบบไทยๆมันจะเหลือความเด้งของ lobster ตัดกับมันเสริมความเค็มด้วยนิดนึงนะแต่มันจะเหมือนได้เปรี้ยวเพิ่มขึ้นมาตรงส่วนมันเนี้ยใครกินได้ก็กินนะแต่ว่าอันนี้ส่วนตัวเราใช้ช้อนส้อมริบออกตอนที่สุกแล้วนะฮะก็จะเหลือประมาณนี้ เดี๋ยวลองเนื้อลองจิ้มนี้ กินจิ้มเกลือแหละอ๋อแล้วสมมุติว่าถ้าใครจะตามมาทานผมแนะนำว่าให้ทักเข้าไปในเพจของร้านก่อนเพื่อสอบถามวัตถุดิบเพราะว่าก่อนหน้านี้มีครั้งหนึ่งที่เรากำลังจะมาแล้วเราก็ทักมาถามก่อนว่าคนเดียวรับไหมก็คือเราเขารับคนเดียวนะวันนี้เรามาคนเดียวแล้วร้านเขาก็แจ้งเราเลยนะตอนก่อนที่เราถามวัตถุดิบอีกคือตอนนั้นอะ ribeye คาโกชิม่าหมดอ่ะเราก็เลยไม่ได้ตัดสินใจมาแต่ครั้งนี้คือมีของดังนั้นเนี่ยถ้าอะไรหมดอยากรู้ถามร้านก่อนก่อนตัดสินใจมาครับอันนี้เดี๋ยวเราจะชิม ribeye แบบค่อนข้างไปทาง medium เห็นไหมเราจะย่างชิ้นนี้ medium ชิ้นนี้ค่อนข้าง medium well ก็คือความสุกน้อยลงกว่าเดิม อืมถ้าอยากให้เด้งนุ่มค่อนข้างไปทางอะไรในปากให้กินที่ระดับความสุกประมาณไม่เกิน medium well นุ่มนุ่มกว่า เยอะเลยและพลาดไม่ได้กับเมนูประจำตัวของเราให้ถ่ายอะไรไก่ทอดเกลืออะไรที่เป็นไก่ทอดมาหมดนะฮะอ่าค่อนข้างแห้งแต่มีความวาวๆนิดหน่อยนะฮะโอ้ร้อนเพิ่งทอดเลยแหละมาเสิร์ฟ โอ้ข้างนอกกรอบ crispy มีความเค็มอ่อนๆพอมันเป็นส่วนของปีกกลางแบบนี้มันทำให้นุ่มและมีความฉ่ำแต่ร้อนควรรอถ้าไม่อยากโดนลวกเหงือกโดนไปแล้วนิดนึงบางคนบอกว่าเวลาดูอย่างเงี้ยโหพี่โอ้โหกินไม่คุ้มเลยราคามื้อนี้นี่ สี่พัน กว่าเกือบ ห้าพัน กินแค่นี้เดี๋ยวมีอีกนิดหน่อยแต่บอกตรงคือยังไงก็ไม่คุ้มหรอก <laughs> เพราะว่าเราไม่อยากกินเข้าไปจนเยอะเกินความจำเป็นแต่ว่ารู้ตัวตั้งแต่ดูเมนูแล้วว่าเรากินเยอะไม่ได้แต่อยากมาทำคลิปเอาไว้ให้คนดูได้ดูแล้วก็อยากเก็บร้านนี้เอาไว้เป็นหนึ่งใน list ที่แบบเคยมากินแล้วอะดังนั้นเนี่ยยังไงมื้อนี้เราก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นดังนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะฮะให้คลิปให้คนดูคนเห็นเยอะๆจะได้ชื่นใจอันนี้คือลิ้นวัวอาร์เจนตินาฮะอุ้ย <laughs> มันติดไอ้นี่นึงกำลังสวยใช่ไหมแกแม่ชอบย่างลิ้นแบบ medium เด้งๆกันหรือว่าชอบแบบเกรียมๆลองมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะแต่เวลาคอมเมนต์ถ้าสมมติเราจะคุยกันต่อรู้เรื่องอ่ะบางครั้งก็แบบคลิปมันลงไปประมาณเดือนสองเดือนแล้วอ่ะเราคอมเมนต์แบบนี้ได้ไหมแบบชอบย่างลิ้นแบบนี้นี้นี้ครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสมมติเรามาตอบว่า medium ครับผมลืมไปแล้วอะไรคือ medium <laughs> เนี่ยไหมลืมไปแล้วคำถามคืออะไรนะฮะกว่าคลิปจะลงอีกใช่ไหมเออทวนคำถามให้ด้วยนิดนึงถ้าจะคุยกันนะแต่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอ่าโอเคเป็นเตาที่ควบคุมอุณหภูมิได้ดีนี่คือข้อดีเลยอ่ะลองแบบนี้ ส่วนตัวของเราไม่มีอะไรดีไปกว่าเกลือละหนึ่งแกรก sea salt เกลือทะเลแต่เออแต่ไม่เค็มมากเนาะอืมเด้งเฮ้ยหอมมากคือเป็นลิ้นวัวที่มีความหอมขึ้นมาแล้วมันมีความเด้งอยู่ด้วยเดาว่าน่าจะเป็นส่วนโคนลิ้นเพราะว่าโคนลิ้นเนี่ยมันจะมีความเด้งกรุบนิดนึงหอมมีกลิ่นหอมขึ้นมาอ่ะลองจิ้มจิ้มบ้างเอาใจใส่น้ำจิ้ม หวานถ้าจิ้มจิ้มนะจะไม่รู้สึกถึงความหอมของลิ้นเพราะว่ามันเป็นความหอมที่เบามากมันจะถูกกลบลงไปคือสาเหตุที่ทำไมถึงใช้เกลือครับ เวลาเรามากินอย่างเงี้ยไม่ต้องนับแคลอรี่ก็ได้นะเพราะว่าแบบถ้านับแคลลดน้ำหนักอะไม่ควรเข้าร้านบุฟเฟ่ต์ตั้งแต่แรกกินไงก็ไม่คุ้มดังนั้นเนี่ยเวลามาร้านบุฟเฟ่ต์ลืมการลดน้ำหนักไปก่อนนะครับอันนี้คือโอ้โหปุดๆๆเลยครับต้องรีบถ่ายเป็นเนื้อกระทะร้อนซอส Monster คือเราเห็นเมนูเนี่ยมันเป็นซอสของร้านเขาดังนั้นเนี่ยเราอยากสั่งมาเพื่อชิมซอสอุ้ยแต่ชอบลิ้นอะจริงๆต้องบอกว่าชอบคุณภาพของเนื้อแล้วก็ลิ้นวัวอาร์เจนตินาเนี่ยมีตั้งแต่ในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะส่วนเนื้อกระทะร้อนเนี่ยก็มีตั้งแต่ในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบวกๆเหมือนกันเขามีแบบโรยชีสมาด้วยนิดนึงเป็นเนื้อเต๋า สปริงเด้งมีให้เคี้ยวเล็กน้อยแต่มันจะเป็นเน้นความเด้งกลิ่นหอมชีสขึ้นมาคืออารมณ์ความหอมของอันนี้มันไม่รู้เพราะเห็ดด้วยหรือเปล่าแต่มันอารมณ์เหมือนคล้ายๆกินซอสเห็ดอะสเต็กซอสเห็ด รสชาติซอสออกไปทางเค็มอ่อนๆไม่หนืดมากซุปทรัฟเฟิลอืม คือเป็นซุปเห็ดที่แบบเห็ดแบบเห็ดเห็ดเลยอย่างนี้นะฮะควันนะฮะดูควันโอ้โหทุกคนน่าจะเห็นควัน <laughs> เหมือนตักของร้อนแล้วอยู่ท่ามกลางภูเขาน้ำแข็ง ยังไม่โดน ลุ้นตามเด็กลุ้นตามว่าจะพองไหม ออกไปในทางซุปเห็ดผสมกับซุปผักกลิ่นผักขึ้นมาไม่ได้เป็นกลิ่นเหม็นเขียวนะเป็นกลิ่นเห็ดผสมกับกลิ่นผักมีให้แบบเคี้ยวเห็ดด้วยนิดนึง ไม่ได้ออกครีมจ๋ามากแต่ความทรัฟเฟิลทรัฟเฟิลไม่ค่อยออกมากเท่าไหร่อันนี้เป็นซี่โครงแกะมาเป็นแบบนี้เลยเต็มเต็ม ลิ้น ชอบจริง เมนูนี้ถ้ามาให้รีบกินเวลามาเสิร์ฟนะฮะเพราะว่าถ้าเรากินเก็บกินเห็ดที่หลังอะพยายามกินเห็ดให้ไปพร้อมกับเนื้อเลยถ้าเก็บกินที่หลังไอ้ส่วนที่จมกับซอสอยู่อะเค็มย่างยากอะ <laughs> อ่ะอย่างนี้ไปเลย ด้วยความหนาของแกะแล้วปกติไม่ค่อยย่างแกะก็จะกะ <laughs> กอไก่เยอะจังก็จะกะระดับความสุกไม่ค่อยได้ดังนั้นสิ่งที่กลัวอย่างหนึ่งคือกลัว overcook เคยไปกินแกะบางที่เนาะเขาก็ย่าง medium งั้นเดี๋ยวเราจะลองผ่าออกมาดูก่อนบางส่วนที่มันล้วนเราก็กินไม่ไหวจริงๆนะมีดคมดีนี่พอริบส่วนที่เป็นมันออกเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้จะเป็นมันนะฮะก็จะมีเนื้อประมาณเท่านี้ดังนั้นจะไม่ตัดกำลังมากเกินไปนุ่มด้วยฝีมือของเรานะฮะไม่สุก <laughs> มีเดียมนะฮะมันคือมีเดียมนะครับมันคือมีเดียมดังนั้นชิมก่อนเลย อืมนุ่มแบบนี้ให้เคี้ยวสนุกกับการเคี้ยวมันจะแบบเคี้ยวทุกอันฟันจะสบกันคือทะลุแต่ยังไม่ขาดแต่มันไม่ได้เหนียวแบบมันไม่ได้เหนียวแบบเหนียวคือเหนียวแบบเด้งสำหรับเรานะมันจะมีเหนียวแบบเหนียวเหนียวแบบเหนียวคือไม่ชอบคือเหนียวแบบเคี้ยวเข้าไปแล้วจะเป็นเส้นๆแล้วเส้นๆจะไปติดฟันแล้วเคี้ยวไม่สนุกแล้วเคี้ยวไปเจอความแห้งอันนั้นไม่ใช่แต่มันจะมีเนื้อแบบนั้นอยู่ใช่ไหมเหนียวแบบนุ่มคือทุกครั้งที่เคี้ยวเนี่ยฟันสบกันแต่มันยังไม่ขาดแต่มันจะสนุกกับการเคี้ยวแล้วเหนียวแบบเด้งคือทุกครั้งเนี่ยที่เคี้ยวเนี่ยฟันจะเกือบสบกันแต่ว่าเนื้อสัตว์มันจะมีความเด้งคืนนะฟันมันจะแบบดึงดึงแบบเนี้ยประมาณคล้ายๆแบบนั้นอันนี้คือตอนแรกเป็นการเหนียวแบบเด้งแล้วก็เป็นเหนียวแบบนุ่ม <laughs> ซับซ้อนเคี้ยวเข้าไปเรื่อยๆมีกลิ่นของแกะขึ้นมาแบบช้าๆเป็นกลิ่นที่ไม่แรงมากเป็นคือพูดง่ายๆเป็นกลิ่นที่เหมือนกับพอให้รู้ว่าถ้าสมมติเนื้อเนี้ยไปวางอยู่โดยไม่รู้เนี่ยพอเคี้ยวเข้ามาจะรู้ว่าเป็นเนื้อแกะนี่ เติมไฟหน่อยสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจบนะครับหลังจากที่ทุกคนเห็นเรากินทั้งหมดนั่นไปก็คือต้องกินคนเดียวให้หมดนั่นแหละนะฮะแล้วก็สั่งเป็น hotate นะครับของเบาๆมาอีกสองตัวนะครับก็อาหารทะเลเบาๆท้องนะครับมาปิดท้ายในมื้อนี้สุดท้ายถ้าจะสรุปกับร้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านบุฟเฟ่ที่มีเนื้อ a5 ให้กินไม่อั้นนะครับเป็นเนื้อคาโกชิมะที่ระบุไปชัดเจนเลยลักษณะของเนื้อถ้าเราอยากได้นุ่มแบบค่อนข้างอะไรในปากย่างประมาณ medium นะสมมติเกิน medium เนี่ยมันก็จะออกไปในทางที่เด้งสปริงไปในทางนั้นนะครับกลิ่นของเนื้อจะเป็นกลิ่นของเนื้อในลักษณะสไตล์ญี่ปุ่นขนาดแต่ว่าอย่างลิ้นวัวอาร์เจนตินาเนี่ยกลิ่นหอมใช้ได้เลยนะครับแล้วก็น้ำเป็นกระป๋องแบบนี้ซ่าดีเครื่องเคียงรสชาติใช้ได้ด้วยราคา สี่พัน กว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการกินเยอะเน้นมากินเนื้อนะครับ lobster ของเขาก็คือใช้ได้เด้งดีเลยด้านนอกมันก็จะเป็นใช้คำว่าอะไรอะด้านนอกมันจะเป็นพริ้วอะคือแบบเด้งแบบอ่ะเข้าใจเนาะ <laughs> แล้วด้านในมันก็จะมีความเด้งของเขาอยู่ก็ถ้าอยากกิน lobster ไม่อั้นก็คือเพิ่มสองเก้าเก้านะครับบวก แวต บวก service เข้าไปนะฮะเป็นอีกร้านหนึ่งที่คุณภาพน่าสนใจแล้วก็เหมาะสมกับราคาถ้าสมมติเรามากินแบบเน้นเยอะนะฮะสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปนะครับถ้าใครติดตามช่องลายแทงมา เจ็ดแปด ปีแล้วเนาะเราเริ่มทำช่องเนี้ยก็ช่วงเดียวกับตอนที่เราเริ่มต้นทำลดน้ำหนักนั่นเองดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากใช้บริการโอกับเมย์นะครับทักเข้ามาที่ไลน์น้องเมย์ได้อยากดูแลรูปร่างอยากปรับหุ่นอาจจะลดน้ำหนักมาผอมแล้วแต่อยากเอาส่วนเกินบางส่วนออกมันเอาไม่ได้สักทีลองมาให้น้องเมย์จัดคอร์สเป็นโปรแกรมโภชนาการครับตรงนี้เราไม่ได้ใช้ยาไม่ใช้สารเคมีเลยนะฮะออกแบบเฉพาะบุคคลต้องมาคุยกันก่อนครับว่าของชอบเป็นไงไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนแล้วมาออกแบบตามที่คนคนนั้นชอบไม่ชอบแล้วพอได้ฟังโปรแกรมไปแล้ว ลองเข้ามาตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าพร้อมไม่พร้อมสำหรับราคานี้ budget นี้ยังไงก็มาคุยกันได้นะครับที่ไลน์น้องเมย์เมโลโมเม M E L O M O M A Y นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยขั้นตอนการพูดคุยทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติใครชอบติดตามแนวคิดชีวิตเทคนิคต่างๆในการดำเนินชีวิตในเรื่องของการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีหรือในเรื่องของการสร้างธุรกิจเข้าไปเจอกันในช่องครูพี่โอได้นะครับจะเป็นสิ่งที่เรารวบรวมการพัฒนา soft skill ของคนของมนุษย์นี่แหละใส่เข้าไปในช่องนั้นนะครับดังนั้นทั้ง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับเข้าไปติดตามกันได้ถ้าใครอยากเข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับร้านบุฟเฟ่ต์อยากส่งพิกัดร้านใหม่ๆมาให้เราเห็นนะครับกลุ่ม Facebook ลายแทงเว้นวรรคบุฟเฟ่เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับและสุดท้ายอย่าลืมติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ Channel ลายแทงเนี้ยแหละแล้วเจอกับคลิปใหม่ๆทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ตอน ห้าโมงครึ่งครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ